3 2
ถ่ายสองเครื่องพร้อมกันได้ไหมฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมเราถ่ายสองเครื่องพร้อมกันวะ
ใช่ใช่เราจะมีภาพออกมาเหมือนกันได้ไง
เออใช่แล้วยังไงต่อ
ก็ไม่ยังไง วันนี้เราอยู่ที่ เมกะบางนา
เมกะบางนา
ค่ะ เราอยู่กับใครบ้าง เราจะไปหา
เราอยู่กับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้องสารัตน์
ไม่ใช่ครับ ผมก้องแคนาดาฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กล้อง F9 เดี๋ยวนะแว่นนี้คือแว่นสายตา
ผมก้อง F9 ครับ ไม่ใช่สายตา แต่เป็น in trend ครับผม
เออ
แลดูเป็น ผึ้งน้อยสัญจรไหมฮะ
อะไรนะอะไรนะ
ผึ้งน้อยสัญจร
น้อยสัญจรโลกสุด
ไม่ใช่นั่นเป็นโลกของผึ้ง
ยังไงก็วันนี้คือเราจะเตรียมเล่นน้ำแต่ไม่เข้าใจทำไมต้องเป๊ะ
ใช่ อันนี้ชุดเล่นน้ำ
อาจจะเล่นน้ำ
ดู เนี่ยตั้งใจไปเล่นน้ำดูรองเท้าได้ เห็นไหมฮะรองเท้าแตะเบา
แต่แถวบ้านแถวเอาตรงๆแถวบ้านกูเรียกหนักมาก
ๆรองเท้า ครับ โอเค ใช่ใช่ใช่ก็วันนี้ตั้งใจไปเล่นน้ำแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่า
ที่สำคัญเรามากับสาวสวย
ยังไง
ที่สำคัญเรามากับสาวสวยนี่แบรนด์ของเธอเนี่ยเรียกได้ว่าโด่งดังยิ่งกว่าหลุยส์วิตตองและชาแนลมาก
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแบรนด์ว่า
เอลมี่
แอลมี่
เอลมี่เอลมี่
แอลมี่แต่ดูตัวพรีเซนเตอร์นะจ๊ะ
โอ้ยลมแรงมากอ่ะ
แอลมี่อธิบายสรรพคุณของแอลมี่สิ
ใช้แล้วจะหน้าขาวใส
เออจริงว่ะ
วิ่งหน้าใสจริงๆขาวด้วย
เออใส่จริง นี่ไม่มีประหลอดเยอะใช่ไหม
ไม่ใช้ประหลอด
ซูมเข้าไปสิ
เรียกว่าศึกษามาอย่างนี้
ว่าหน้าใครใสขนาด
และที่สำคัญเราอยู่กับ ผู้กำกับ มือทองของเรา เย้ป้าแจ๋ววันนี้ขอบคุณป้าแจ๋วมากที่มาเลี้ยงอะไรนะ
เลี้ยงกิวกิว
กิวกิว
เพื่อนว่าไงได้เขาทำหน้ามาหน้าแข็ง
และ พี่เค
ป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วว่าป้าแจ๋วเก่งหน้าไปฉีดโบท็อกมานะ
ไปฉีดโบท็อกซ์มา หน้าเลยแข็ง
เปิดตัวพระเอกนางเอกเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์สิ
คุณชายพุทธิพัฒน์ คุณชายพุทธิพัฒน์ คุณชายพุทธิพัฒน์ที่กำลังจะฉายต่อไปนี้ไม่ใช่น้องเจมส์ไม่ใช่พี่เจมส์แล้วก็อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ จบ
ไม่ใช่เจมส์อันนี้คือโจร
ใส่แว่นด้วยนะ เป็นหมอรับบทเป็นคุณหมอ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นนางงามสีสยาม
สวัสดีครับ
นางงามสามสยีนะจ๊ะ
คือหญิงแต้วหญิงแต้ว
หญิง
โอ้โห
หญิงแต้วหญิงแต้วหญิงแต้ว
แต้
ไม่นะ
พี่ชาย
หนูจ๊ะพูดกับคนอื่นบ้าง
ลงไอจีอยู่ครับ
อันนี้อะไรเนี่ยทำไม
อ๋อลงไอจี
กำลังลงไอจีอยู่ครับ
ต้องแอด
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ฉันเห็น
เนสอะไรแอดอะไรอ๋อไม่มีอ๋อ
ไม่มีไม่มี
อ๋อนี่ฉันเห็นคุยไลน์กันอยู่อ่ะ
ไม่มี
ไออะไรอะไรอะไร
เอออะไรอ่ะ
ป้าแจ๋วพูดได้ยังฮะ
พูดได้แล้ว
อ๋อ
กล้องพี่เคสวยเนาะ
โบท็อกหายไปแล้ว
โบท็อกหายไปแล้ว บายไหนไป
ครับ
คือมีคนเรียกร้องมาว่าเนี่ยพี่ทำอย่างเงี้ยปุ๊บก็อยากเห็นใบทำบ้าง
บอกก่อน
ดูสิ
ไหนดูสิ
นึกว่า
โอ้
เราสามารถทำได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราขอจบรายการไปเท่านี้